สวัสดีค่ะนะคะ นักเรียนจากคาบโฮมรูมเมื่อกี้นะคะ ก็มาต่อด้วยคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อวานนี้นะคะคุณหลิงทบทวนก่อนเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการเดินทางของแสงใช่ไหมคะ แหล่งพลังงานของแสง ที่โลกของเราได้รับอยู่ แหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรคะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
อ่าถูกต้องเยี่ยมมากค่ะ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะ เป็นแสงสีอะไร
สีส้ม
อื
สีส้มสีแดงสีเหลือง
ม
สีขาวค่ะ
อืม ถูกต้องนะ มีเพื่อนตอบมาเห็นไหม ดวงอาทิตย์แสงจากดวงอาทิตย์นั้นเนี่ยนะคะ ส่องมายังโลกของเราในรูปแบบของแสงขาวจำไหมนะ แสง
ครูไม่ใช่
แสบตา
ขาว
ไม่ใช่สีแสงรุ้งเหรอสีรุ้ง
อ่านะคะเมื่อนักวิทยาศาสตร์นำเอานะคะนำเอาอ่าอุปกรณ์บางชนิดเขาเรียกมันว่า แท่งปริซึมนะคะ แท่งปริซึมมากั้นแสงจากดวงอาทิตย์ไว้ ปรากฏว่ามันก็เลยกระจายสีออกเป็นสีรุ้งทั้งเจ็ดสีนะคะ เขาเรียกมันว่าสเปกตรัม นะคะอ่าทีนี้นะคะเมื่อวานนี้นะครูหลิงได้พานักเรียนนะคะดู
ครูคะ
วิดีโอใช่ไหมคะ
งานที่ครูสั่งเมื่อวาน ให้ทำ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะให้ทำวันนี้จะให้ทำนะคะ จะให้ทำวัน
หนูทำไปแล้วอ่ะ
อ่าได้ใครที่ทำไปแล้วนะ วันนี้ก็ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทบทวนแล้วก็ส่งรูปเข้ามานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะอ่าเรื่องถัดไปนะ แต่ก่อนอื่นครูหลิงทบทวนก่อน เมื่อวานนี้ค่ะที่เราเรียน แสงเดินทางเป็นยังไงนะ ตอบครูหลิงสิคะ แสงเดินทางเป็น
เป็นตรง
เส้นตรง
อ่า แสงเดินทางเป็นเส้นตรง และแสงเนี่ยตรงไปอย่างเดียวหรือว่าออกจากแหล่งกำเนิดไปในยังไงคะ ออกไปยัง
จากแหล่งกำเนิด
ไปทุกๆทาง
ออกยังไงนะ
กระจายทุกทิศทางค่ะ
ค่ะ
อ่าไปในทุกทิศทางใช่ไหมคะ ไปในทุกทิศทาง นักเรียนก็จะเห็นว่านะคะอ่ะ น่ะดวงอาทิตย์ของเรามีแค่ดวงเดียวที่ให้พลังงานแสงอาทิตย์ ประเทศไทยก็มองเห็น ใช่ไหมเห็นแสงใช่ไหม
เออ
ประเทศ
ครูเวลามองขึ้นฟ้าขนาดตายังแสบตาเลยอ่ะ
เอออย่าไปมองนะลูกนะ อย่าใช้ตาของเรานะคะ โดยที่ไม่มีอุปกรณ์ในการนะป้องกันแสงมองดวงอาทิตย์นะคะ ตาของเราจะบอดได้จะเกิดอันตรายนะคะ จะเกิดอันตรายไม่ได้เลยขนาดตอนเช้านักเรียนรู้ไหม
ไม่ได้ไปห้องน้ำค่ะ
ครูหลิงขับรถมาจากบ้านแค่ก่อนเจ็ดโมงเช้าที่จะมามาถึงที่โรงเรียนน่ะ นะคะครูหลิงขับรถมาจากทางฝั่งตะวันตกใช่ไหมนะคะโรงเรียนของเราอยู่ฝั่งตะวันออก นะครูหลิงขับรถหน้าหน้ารถน่ะมันจะต้องปะทะกับดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นนี่นะครูหลิงต้องใช้มือเดียวขับพวงมาลัยนะแล้วอีกมือหนึ่งเนี่ยนะคะเอามือเนี่ยนะคะบังดวงอาทิตย์
ครูคะที่จริงครูน่าจะใส่แว่นตานะคะ
ใส่ใส่แว่นตาก็เป็นแว่นตาดำอะค่ะเป็นแว่นตากรองแสงแต่ว่ามันยังสู้แสงไม่ได้ค่ะขนาดก่อนเจ็ดโมงเช้านะนักเรียนโอ้โหนี่แดดนี่จ้ามากนะคะครูหลิงต้องใช้มือเนี่ยนะคะบังดวงอาทิตย์ไว้
สบายกูแดดโคตรร้อนเลย
นะคะ เออนั่นไม่งั้นมันจ้าจนแบบว่าครูหลิงมองไม่เห็นถนนเลยอะอืมต้องแบบค่อยๆขับค่อยๆระวังเห็นไหมคะดังดังนั้นนักเรียนเหมือนกันนะอย่าไปมองโอ้ยฉันเก่งฉันจะมองดูดวงอาทิตย์นะคะอย่าทำนะลูกเพราะมันจะเป็นอันตรายนะคะตาบอดได้นะลูกนะ อ่ะเมื่อวานนี้นะคะเราได้ดูว่านะเราเราได้รู้ว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงและแสงก็สามารถที่จะนะคะนะออกจากแหล่งกำเนิดแสงนะในทุกทิศทาง วันนี้เราจะมาดูอีกค่ะจากเมื่อวานนี้นะเรายังดูอะไรคะดูในส่วนของ วิดีโอของเรายังไม่จบนะคะลูกเราจะมาดูอีกเพราะจะมีสรุปเพิ่มเติมนะคะดูซิว่าเพื่อนของเรามีการทดลองหรือว่ามีข้อมูลอะไรนะคะมาให้เราเรียนต่อนะอ่าและหลังจากนั้นนะคะครูหลิงก็จะให้นักเรียนนะเรียนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการหักเหแสงต่อด้วยนะอ่าเรามาดูกันเลยอ่าเดี๋ยวนะครูหลิงใส่ ใส่ซาวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะไม่ได้ยินเสียงนะลูก
ครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะเชิญจ้ะเดี๋ยวรีบเปิดกล้องไว้ทุกคนนะเพราะว่าครูหลิงนะคะอัดวิดีโอแล้วก็น่าจะดูภาพไปตลอดเลยนะว่าใครเรียนอยู่ใครไม่มองจอใครเล่นนะนะคะจะเห็นหมดเลยนะคะอ่าโอเคปะคะ
เราไปเยี่ยมเจมส์ เราก็กำลังทดลองหาอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของแสงอยู่นะเซ่
อ่า นะคะ นะพาไปหานะพาไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าเอ้าเพื่อนเธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอทำไมเธอถึงเปิดไฟฉายไว้แบบเปิดปิดเปิดปิดไฟฉายแบบนั้นเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าก็ฉันกำลังหาค่าอัตราเร็วของแสงอยู่นะสิ
แต่นี่เออที่มอนอยู่อะไร
นะคะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เลยถามแล้วอะไรคะนักเรียนอ่านให้ครูหลิงฟังหน่อยแล้วอะไรคะ อ่านดูสิ ที่หน้าจอเขาเขียนว่าไงคะ แล้ว
แล้วนายหา
แล้วนายอะไรอ่านอ่านอ่าน
ความเร็วของแสงได้หรือยังล่ะ
แล้วแล้วนายหาค่าอัตราเร็วของแสงได้หรือยังล่ะ
แล้วนาย หา
เออแล้วนายหาค่าอัตราเร็วของแสงได้หรือยังล่ะนะคะคำถามคำถามถามกับเพื่อนนะคะถามกับเจมส์อ่ะเรามาดูต่อค่ะว่าเจมส์ว่ายังไงนะ
เรายังวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้หรอก แสงเนี่ยเดินทางได้เร็วมากเลยนะ เพราะพอเราเปิดกดไฟฉายปุ๊บ แสงก็ไปตกกระทบที่กำแพงแทบจะทันทีเลย เออว่าแต่นายอะรู้หรือเปล่าว่าแสงมีอัตราเร็วเท่ากับเท่าไหร่
อ่ะ เรามาทายกันก่อน นักเรียนรู้ไหมว่าแสงนั้นมีอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ เท่าไหร่ ลอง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 เดาดูสิคะอ่ะคิดคิดประมาณเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะแต่นักเรียนลองคิดค่าประมาณดู
ศูนย์จุดหนึ่งล้าน
อ่าเรากำลังใช้เอ่อใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์ก็คือการคาดคะเนการพยากรณ์อ่ะประมาณเท่าไหร่อ่ะใครจะตอบไหนดูซิครูหลิงไล่เลยนะครูหลิงจะเรียกชื่อเลยนะนาโนนาโนคิดว่าเท่าไหร่อัตราเร็วของแสงเท่าไหร่อ่ะ ตอบมาตัวเลขที่หนูอยากจะตอบ
ห้า
ห้าอานาริสรา เร็วๆรีบตอบรีบตอบหมวยเท่าไหร่อย่าคิดนานตัวเลข เท่าไหร่อัตราเร็วของแสงเท่าไหร่คะ
สี่
มีห้ามีสี่อ่ะต่อไปวัชราพร มีห้ามีสี่เท่าไหร่คะ นวพลคิดไว้นะต่อไปจะเป็นคิวนวพลหมิวเท่าไหร่หมิว
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าได้ไหม
ศูนย์จุดห้าแล้วแต่ตัวเลขเลยอ่ะออโต้นวพลค่ะเท่าไหร่ตัวเลขของหนู เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ศูนย์จุดสี่ได้ไหมครู
เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดสี่ได้ไหมครู
ศูนย์จุดสี่ <laughs> แล้วแต่เลยค่ะเอามิ้นมิ้นตัวเลขเท่าไหร่
ศูนย์จุดหกค่ะ
ศูนย์จุดหกอ่ะจิตติคิดไว้นะคิดไว้ทุกคนนะ จิตติเท่าไหร่ ตัวเลขเท่าไหร่ไม่ว่านะลองคิดว่าฉันอยากจะเอาตัวเลขนี้
ล้าน
ล้านโอ้ล้านเลยเหรออ่าไม่เป็นไรอ่ะนลดาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่น้องนิว อัตราเร็วของแสงเท่าไหร่คะ เร็ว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 เพื่อนจะตอบรอแล้วเร็ว น้องนิวตอบเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่ดีนลดาตอบค่ะ ฮัลโหลนลดา
ศูนย์จุดแปด
เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดแปดครับ
อ้าววรภพตอบมาก่อน ศูนย์จุดแปด อ่ะต่อไปใครจะตอบอีกคะ พงศธร
ผมครับ
ใครเอ่ย
สี่จุดศูนย์ครับครู
ใคร อ่าโอเคเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สี่จุดศูนย์
สิบจุดศูนย์อ่าสิบมีใครมีใครอยากตอบอีกไหมคะการอัตราเร็วของแสง เมื่อกี้นักเรียนเห็นไหมเพื่อนเขาเพื่อนเขาเปิดเอ่อเปิดปิดไฟฉายพอเปิดไฟฉายปุ๊บแสงมันพุ่งปุ๊บออกไปเลยใช่ไหมคะตกกระทบไปที่ผนังเลย
พุ่งเร็วค่ะครูเวลาเราเปิดมันก็จะพุ่งไป
อ่าพุ่งเร็วใช่ไหมไหน ไหนใครจะมีคำตอบอีกใครเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่ารู้สินะครูหลิงก็เลยอยากรู้ว่านักเรียนรู้หรือเปล่านะลองพูดมาลองพูดมา อ่าโฟกเท่าไหร่โฟกคำตอบของโฟกเท่าไหร่ครับ เลขอะไรดี เร็วเร็วเร็วเพื่อนรอ
สี่ครับ
อ่าโฟกสี่อ่ามีใครอยากจะตอบอีกไหมนนทกร ประวันรัตน์
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบอ่ามีอีกไหมคะ อ่าอีกสักคนนึง ประวันรัตน์ตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ เก้าเก้าเท่าไหร่เก้า
หนึ่ง
เก้าหนึ่งอ่าใครจะตอบอีกไหม อ่าโอเคเนาะพอแล้วนะคะคำตอบที่นักเรียนตอบมามีตั้งแต่หนึ่งมีตั้งแต่อ่ามีตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หนึ่ง สี่ ห้านะคะอ่าแล้วก็ไปที่นะสิบ ยี่สิบนะคะสูงสุดตัวเลขที่ที่เพื่อนๆให้มาคือยี่สิบคราวนี้นะคะเราจะมาดูซิว่าเฮ้ยนะอัตราเร็วของแสงเนี่ยนะคะนะ นะคะที่นักวิทยาศาสตร์นะคะเขานะคะคิดค้นมาแล้วก็ค้นพบนะคะมีอยู่ตัวเลขเท่าไหร่นักเรียนดูดีๆนะอ่ะ อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องรู้ก่อนค่ะ รู้ก่อนค่ะว่า โลกนี่คืออะไรคะสีส้มๆคืออะไรลูกจากภาพสีส้มๆคืออะไรคะ สีส้มๆคืออะไรคะ
แสง
อืมหืม
แสง
ดวงอาทิตย์
หืมหืม อ่านี่คือ sun อ่านี่คืออ่าคุณหลิงเปลี่ยนตัวเลขนี่คือ
ดวงอาทิตย์
sun sun แปลว่าดวงอาทิตย์นี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะที่เป็นกลมๆออกเอ่อสี ออกสีน้ำตาลออกนี่อันนี้คืออะไรคะอันนี้ก็คือโลกใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือโลก เห็นไหมว่าระยะทางนักเรียนรู้ไหมคะดูนะดูนะเป็นความรู้นะคะระยะทาง จากโลกมาถึงดวงอาทิตย์ จากโลกมาถึงดวงอาทิตย์นะคะมีระยะทางประมาณฟังนะฟังนะนวพลนวพลหาที่นั่งดีๆนวพลอย่าสายกล้องไปมาค่ะคุณหลิงเวียนหัวแล้วเนี่ยนะตั้งกล้องดีๆลูกตั้งใจ ระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบล้านกิโลเมตรนักเรียนคะ เยอะไหมลูกไกลไหมคะ ครูหลิงใช้กิโลเมตรก็คือ
ไป ค่ะ
M อ่า เค เอ็ม นะคะ เค เอ็ม กิโลเมตรนะใช้ตัวย่ออักษรภาษาอังกฤษ ระหว่างดวงอาทิตย์มาถึงโลกค่ะมีระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตร
โอ้
แต่นักเรียนขาแสงที่เดินทาง
เป็นปี
นักเรียนรู้ไหมแสงที่เดินทาง
เดินทางอย่างรวดเร็ว
มายังโลกของเรา ใช้เวลาแค่แปดนาที
ขี่
แปดนาทีนะ แปดนาทีแสงจะเดินทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลก ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยตีระยะทางกับเวลาใส่กันว่า เฮ้ย แล้วอ่ะครูหลิงถามก่อนครูหลิงถามก่อนแปดนาทีเป็นกี่วินาที นี่ แปดนาทีเป็นกี่วินาที นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วเรื่องเวลาหรือยังเรียนเรื่องเวลาหรือยังคะ เรียนเรื่องเวลาหรือยัง อ่าถ้า
สี่ร้อยแปดแล้ว
สามร้อย
เอาเรียนแล้วเรียนแล้วนักเรียนต้องรู้ว่า หนึ่งชั่วโมงอ่ะหนึ่งวันก่อนหนึ่งวัน นะอันนี้ทวนนะทวนนะหนึ่งวัน หนึ่งวอหนึ่งวันเท่ากับเท่ากับกี่ชั่วโมง หนึ่งวันเท่ากับกี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เท่ากับยี่สิบสี่ชมยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ หนึ่งชั่วโมง มีกี่นาที
หกสิบนาที
อ่าหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาที ครูหลิงเขียนนอนาที แล้วหนึ่งนาที มีกี่วินาที
หกสิบวินาที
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 อ่าถูกต้องหกสิบวินาที วินาทีครูหลิงใช้คำว่า s s ก็คือ sec อ่า second นะคะ second แปลว่า second แปลว่านาทีอ่าวินาที ฉะนั้นเราก็เอามาเอาแปดมาคูณกับอะไรดีคะ มาคูณกับหกสิบมันถึงจะกลายเป็นวินาที ถูกไหมคะ ถูกไหมคะลูกอ่าครูหลิงเคลียร์อ่า ตัวเลขเหล่านี้นะคะเพื่อให้เรานะ อ่าทำความเข้าใจนะคะ ในส่วนอื่นนะลูกนะอ่าทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าเอ๊ะ แล้วมันคิดยังไงเนาะถึงออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะคะเมื่อกี้ครูหลิงบอกว่าแสงจะเดินทางจากดวงอาทิตย์เนี่ยมาถึงโลกของเรากี่นาทีนะลูก แปดนาที
แปดนาที
แปดนาทีถึงโลกฉะนั้นเราก็เลยตีนาทีออกมาให้เป็นวินาทีนะคะว่านะแสงเดินทางมาหาเรากี่วินาทีถูกไหมคะเราก็เอามาคูณหกสิบนะคะแปดคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ แปดคูณศูนย์ได้
ศูนย์
อ่าแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์แปดคูณหกได้เท่าไหร่ท่องแม่แปดให้ฟังหน่อย
สี่สิบแปด
ท่องแม่แปดหน่อย แปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกเป็น แปดหกเป็นทำไม
สี่
สี่สิบแปด
ปิดหน้าจอ
สิบแปด
ทำทำไมปิดหน้าจอกันคะทำไมปิดหน้าจอเปิดหน้าจอเดี๋ยวนี้ค่ะให้ครูหลิงเห็นเพราะครูหลิงไล่ดูตลอดเลยเนี่ย แปดหกเป็นสี่สิบแปด แสดงว่าแสงเดินทางมาถึงโลกเป็นเวลา อ่ะเป็นนะคะอ่ะเวลาสี่ร้อยแปดสิบวินาที นะคะสี่ร้อยแปดสิบวินาทีเขาเลยเอามาหาร หาร นะคะ หาร
แล้วนะคะ
อ่ะเอามาหารหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนักเรียนค่ะ
แล้ว นะ คะ
นะคะเอามาคิดใส่ว่า
คุณค่ะ
สี่ร้อยแปดอ่าสี่ร้อยแปดสิบวินาทีเนี่ยหรือแปดนาทีเนี่ย นะคะ
ขอเรียน
มันจะตกวินาทีละเท่าไหร่
อาเป็นตรง
นะคะตกวินาทีละเท่าไหร่ปรากฏว่านี่คือตัวเลขค่ะนักเรียนคะ
ว่า จะ
นี่คือตัวเลข ใครเล่นอะไรคะใครคุยอะไรคะปิดไมค์ก่อนในขณะที่ครูหลิงสอนนะจ๊ะ นะคะตัวเลขก็เลยออกมาอยู่ที่สามแสนกิโลเมตรต่อวินักเรียนคะ ไกลไหมคะสามแสนกิโลเมตรวิหนึ่ง นะ วิหนึ่ง พุ่งไปที่สามแสนกิโลเมตรนักเรียน นะคะฉะนั้นแล้วนะคะอ่า สามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีหรือเราจะคิดเป็นตัวเลขแบบ ยกกำลังเออง่ายๆคือสาม คูณสิบ ใครใครเปิด ใครเปิดไมค์ร้องเพลงคะฟังให้ดี ถ้าจำตัวเลขได้แล้วคือมีความรู้แล้วต่อไปนักเรียนก็จะง่ายก็จะเป็นระยะนะคะเวลานะคะคือสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตร นะคะต่อวินาที นะคะ ทำเป็นเมตร นะคะทำเป็นเมตร เป็นสามคูณสิบยกกำลังแปด นะคะเดี๋ยวนักเรียนตัวขึ้นนะคะโตขึ้นกว่านี้เดี๋ยวครูลิงจะสอนว่าสามคูณสิบยกกำลังแปด คิดยังไงถึงเป็นสามคูณสิบยกกำลังแปดนะคะแล้วก็ตีค่าออกมาเป็นเมตรนะคะอ่าครูลิงลบนะเอาเราจะมาดูต่อไปค่ะดูวิดีโอเราต่อไปนะคะ
โอ้โห แสงมีอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ตั้งสามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีเลยเหรอเนี่ย อย่างนี้แสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เดินทางมาถึงโลกได้นะสิ
แปดนาทีเห็นไหมคะแปดนาที
ดวงอาทิตย์มายังโลกใช้เวลาเพียงแปดนาทีเท่านั้นเองเหรอ โอ้โห
อือหือ
เร็วมากเลยนะเนี่ย เพราะโลกเรากับดวงอาทิตย์ห่างกันตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตร
อ่าเห็นไหม มาดูค่ะเขาเปรียบเทียบว่าแม้กระทั่งเครื่องบินไอพ่นที่เร็ว ที่สุดในโลกนะคะ
แสงเนี่ยเดินทางเร็วมากจริงๆ ขนาดเครื่องบินไอพ่นที่บินได้เร็วที่สุดในโลกยังมีอัตราเร็วแค่สามกิโลเมตรต่อวินาที
อืมเครื่องบินไอพ่นที่บินได้เร็วที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่สามกิโลเมตรต่อวิ คิดดูแสงเท่าไหร่คะ สามแสนกิโลเมตรต่อวินะคะ
เอง แต่แสงมีอัตราเร็วตั้งสามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีแน่ ขอบใจมากนะเจ้าไฟฉาย คราวนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าแสงมีอัตราเร็วเท่าไหร่ อืม แต่เรายังสงสัยอยู่ว่าใครกันนะที่เป็นผู้ค้นพบว่า
กาลิเลโอ กาลิเลอี
ดูดีๆนะคะนักวิทยาศาสตร์นะ
นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนคือ นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่พยายามจะวัดความเร็วของแสง โดยเขาได้จับเวลาการเดินทางของแสงระหว่างยอดเขาสองลูก แต่เขาก็ให้ข้อสรุปแค่เพียงว่าแสงเดินทางได้เร็วมากเท่านั้นครับ
อ่ะครูหลิงให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะนักเรียนคะนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ กมลพัฒน์เปิดกล้องด้วยค่ะนี่ครูหลิงไล่มานี่หลายคนไม่เปิดกล้องเลยครูหลิงเห็นแต่หน้าจอดำเนี่ยครูหลิงจะไม่เช็คชื่อให้แล้วนะเพราะว่าพูดหลายครั้งแล้วนะอิทธิพัฒน์ เอกวิทย์ค่ะเปิดค่ะ อ่า นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่ชื่อว่ากาลิเลโอกาลิเลอี นักเรียนจำตัวนี้ไว้นะ นะคะท่านเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเป็นนักคณิตศาสตร์เป็นนักปรัชญานะคะเชี่ยวชาญหลากหลายสาขานักเรียนค่ะ จนนะนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกค่ะ ขนานนามท่านว่า นะเป็นนักวิทย์เป็นบิดาแห่ง วิทยาศาสตร์โลก
โอ้
นะคะกาลิเลโอกาลิเลอีเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของโลก แต่นักเรียนรู้ไหมบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยคือใคร คือใครคะ
รู้
รู้ไหม
ใครก็ได้ครับที่ไม่ใช่
เหรอ
ใครก็ได้ไม่ได้ค่ะ ใครก็ได้ไม่ได้ นะ นั่นคือรัชกาลที่สี่นะคะนั่นคือรัชกาลที่สี่ท่านเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะนะเรามาดูกันต่อนะคะกาลิเลโอกาลิเลอีนั้นใช้เวลาในการ นะจับเวลาว่าแสงเดินทางได้นะคะเร็วเนี่ยโดยอะไรโดยดูที่ยอดเขาสองลูกค่ะ แต่ไม่สามารถสรุปตัวเลขได้ค่ะรู้แต่ว่าแสงเดินทางได้เร็วมาก
ดูถึงตอนเช้าตอนค่ำถึงตอนเช้าเหรอคะ
อ่าเขาเขาก็จะทำนะคะโดยจับการเดินทางของแสงนะคะตอนอาจจะเป็นตอนค่ำถึงตอนเช้านะคะหรือช่วงเวลา
เฮ้ย
สนุกไหมครับน้องๆกับเรื่องราวของเจมส์เราได้ความรู้เพิ่มมาอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ที่เขากำหนดไว้นะคะ
ตอนนี้เรามาสรุปสาระที่ได้เรียนรู้กันในคาบนี้กันดีกว่าครับ
อ่ามาดูสรุปแล้วนะ ดูค่ะ
แสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง
อันดับแรกค่ะ
และเคลื่อน
แสงเป็นยังไงนะนักเรียนอ่านพร้อมกันเพื่อทำความเข้าใจแสง
แสงเดินทางออกจากกำเนิดแสง
แสงเดินทางออกจากจุดกำเนิด
ทุกทิศทางและ
และเคลื่อนเป็นเส้นตรงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง
เคลื่อนที่เป็น
อ่าแสงเดินทางนี่เห็นไหมคะแสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงในทิศทางนะคะทุกทิศทางและเดินทางเป็นเส้นตรงนี่คือข้อสรุปแรกต่อไปค่ะจำให้ดีนะจำให้ดีนะคะ
ตรง
ต่อไป
ที่เป็นเส้นตรง แสงมีอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที
อ่าต่อไปค่ะแสงมีอัตราเร็วในการเคลื่อนที่กี่กิโลเมตรต่อวินาทีคะ
แสง
สามแสน
ตอบ
สามแสนกิโล
กิโลเมตร ประมาณสามแสน
เม
สาม
ตร
กิโลเมตร
แสน
ต่อ
ต่อวินาที
กิโลเมตรต่อวินา
วิ ที
ต่อวินาที แล้วครูหลิงถามก่อนดวงอาทิตย์กับโลกห่างกันกี่ล้านกิโลเมตรนะ
สามร้อย
ร้อยห้าสิบล้าน
อ่าประมาณ
ล้าน
ล้าน
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรทำให้แสงเดินทางด้วยอัตราเร็วกี่นาทีคะมาถึงโลก
แปดแปด
แปดนาที
นาที
แปดนาที
อ่าแปดนาทีเก่งมากลูกเก่งมากต่อไป
และแสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลาเดินทางมายังโลกแปดนาทีครับ
อ่าเห็นไหมคะ อ่า นะคะเป็นยังไงความรู้ของเราวันนี้ เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมจากที่เราเรียนเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใครเอาแมวมาเลี้ยงด้วยอะครับ
นี่ จะหมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว นะ เอ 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 เหลือสามคนยังไม่เปิดกล้อง เอ อิทธิพัฒน์นี่ครูหลิงยังไม่เห็นหน้าเลยนะวันเนี้ย อิทธิพัฒน์ ประวานทำไมถึงปิดกล้องคะ เหตุผลเพราะ หนึ่งกลัวครูหลิงเห็นว่าเล่นอะไรอยู่สอง มีเหตุผลในการปิดกล้องไหมกมลพัฒน์เปิดกล้องค่ะ ครูหลิงจะเช็คชื่อแล้วนะ ครูหลิงจะเช็คชื่อนะคะ มาใครไม่เอ่ยเสียงครูหลิงก็จะถือว่านะคะเอ่อ ไม่มา ไม่มานะ เลขที่หนึ่ง
มาครับ
เลขที่สอง
มาค่ะ
สาม
มาค่ะ
สี่
มาครับ
ห้า
มาค่ะ
หก
มาครับ
เจ็ด
มาครับ
แปด
มาครับ
เก้า
มาค่ะ
สิบ
มาค่ะ
สิบเอ็ด
มาครับ
สิบสอง สิบสอง บุญยกรปิดไมค์ค่ะถ้ายังไม่ถึงเลขที่ตัวเองปิดไมค์ก่อนเลขที่สิบสองค่ะ สิบสองหนึ่ง สิบสองสอง ไปไหนแล้ว เลขที่สิบสามค่ะ สิบสี่ค่ะ
มาครับ
สิบห้าค่ะ สิบห้าค่ะ เลขที่สิบห้าไม่มาใช่ไหมคะ
ค่ะหนูยังเห็นมาอยู่เลยนะคะ
เลขที่สิบหก เลขที่สิบหกค่ะ
อ่ามาแล้วนี่เชียว
ไม่อยู่ หายไปแล้วใช่ไหมคะ เลขที่สิบเจ็ด
มาครับ
เลขที่สิบแปด สิบแปด ไม่ได้ยินเสียงไม่มาค่ะ เลขที่สิบแปด ตกลงเอกวิทย์อยู่ไหมคะ เอกวิทย์อยู่ไม่อยู่
ครับอยู่ครับ อยู่ครับ
อ้าวอยู่แล้วทำไมไม่ขานนะคะ เลขที่สิบเก้า เลขที่สิบเก้า สิบเก้าครับ ไม่ได้ยินเสียงครูหลิงมันจะไม่เช็คชื่อให้ครับ เลขที่สิบเก้าใครเลขที่สิบเก้าคะ ไม่เปิดไมค์ครูหลิงจะไม่ไม่เช็คชื่อให้แล้วเปิดไมค์ตอบค่ะเลขที่ยี่สิบ
มาครับ
เลขที่ยี่สิบเอ็ด เลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เลขที่ยี่สิบสอง
มาค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
มาครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
มาค่ะ
ยี่สิบแปด
มาค่ะ
ยี่สิบเก้า อ่าวันนี้ลานะคะ สามสิบ
มาค่ะ
อ่าโอเคค่ะ นะ ตกลง อ่าคุณหลิงแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ณัฐวรากับณัฐพิมลปิดกล้องเพราะ เปิดค่ะ ณัฐวราหนึ่ง วรภพออกไปอีกแล้วใช่ไหมคะ ออกไปอีกแล้ว เดี๋ยวครูหลิงจะย้อนกลับไปดูในส่วนของ วิดีโอนะคะ อ่าถ้าเข้ามาแล้วออกไปแบบนี้ก็แสดงว่า ไม่ได้อยู่ก็จะไม่เช็คให้นะคะ แจ้งแล้วนะ แล้วคุณแล้วก็หลายๆคาบก็เหมือนกันให้อยู่จนครบนะคะ จน <coughs> ถึงเช็คชื่อ อ่าโอเคค่ะ หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวคุณหลิงเก็บงานแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนแอบออกไป นะ มันก็แน่นอนนะคะ ถ้าแอบออกไปโดยที่ โดยที่ยังไงคะ โดยที่เรา นะคะ ยังไม่ได้เรียนยังไม่เสร็จนะคะ ก็แน่นอนว่า ไม่ได้อยู่กับเรา อ่ะ โอเคนะคะ แคปหน้าจออีกหนึ่งครั้ง one two three อือหืออ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนะวิชาวิทยาศาสตร์ก็ไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคาบถัดไปนะคะ เราค่อยเรียนเรื่องการหักเหแสงโอเคเนาะแต่วันนี้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหล่อๆจ้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ